สวัสดีค่ะทุกคน วันนี้ช่อง Thip Thip Channel จะมาแนะนำร้านอาหารสไตล์คลาสสิกที่ให้ความเป็นส่วนตัว แถมยังมีร้านคาเฟ่ feel บรรยากาศอย่างกับอยู่ที่มาลดีฟยังไงอย่างนั้นเลย และที่ทิปกำลังพูดถึงอยู่นี่นั่นก็คือ ร้านสอง ต.ขอแซ่บคลองสามปทุมธานี ว่าแต่ตอนนี้เราไปหาที่นั่งกันก่อนดีกว่าค่ะ ภายในร้านก็จะมีหลายโซนให้เราได้เลือกนั่ง ทั้ง indoor และก็ outdoor นั่งยาวๆไม่จำกัดเวลา ผ่อนคลายกับบรรยากาศที่ล้อมรอบไปด้วยธรรมชาติ ฟินสุดๆไปเลย โซนนี้ก็จะมีดนตรีสดมาเล่นทุกวันเลยนะคะ เริ่มตั้งแต่หกโมงครึ่งไปจนถึงสี่ทุ่มเลยล่ะค่ะ อ๋อ ลืมบอกไปค่ะว่าในวันที่ทิปมาเป็นช่วงเที่ยงของวันธรรมดานะคะ ลูกค้าก็เลยยังดูไม่เยอะเท่าไหร่ แต่ถ้าเป็นในช่วงเย็นแล้วล่ะก็ ลูกค้าแน่นเต็มทุกโต๊ะเลยล่ะค่ะ ขอบอก วันนี้ทิปก็จะเลือกนั่งเป็นซุ้มริมน้ำนะคะ จะได้นั่งชิลๆรับลมเย็นๆคลายร้อนกันค่ะ ระหว่างรอเด็กๆที่กำลังสั่งอาหารเพื่อไม่ให้เป็นการเสียเวลา ทิปก็จะพาทุกคนไปเดินชมบรรยากาศรอบๆภายในร้านกันค่ะ จะมีอะไรที่น่าสนใจและบรรยากาศจะดีขนาดไหน ถ้าพร้อมแล้วตามทิปไปชมพร้อมๆกันเลยจ้า ตรงนี้ก็จะเป็นโซนด้านหน้าทางเข้า ซึ่งก็จะมีร้านคาเฟ่เปิดให้บริการด้วย ภายในร้านก็จะมีให้เราได้เลือกนั่งทั้งแบบ indoor แอร์เย็นฉ่ำๆ หรือจะเลือกนั่งแบบโซน outdoor ชมบรรยากาศริมน้ำก็หิวใจสุดๆ แถมยังมีมุมถ่ายรูปสวยๆ เอาไว้ให้ได้อัพลงโซเชียลอีกเพียบ สายถ่ายรูปห้ามพลาดเด็ดขาด ร้านสอง ต.ขอแซ่บเป็นทั้งร้านอาหารและก็ยังมีร้านคาเฟ่ในตัว ส่วนเมนูอาหารก็จะเป็นอาหารไทย อาหารอีสานรสเด็ด ที่มีมากกว่า สองร้อย เมนู ทั้งตำทั้งยำ รสชาติแซ่บซิดซาสุดๆ แถมราคายังสบายกระเป๋าอีกด้วยนะคะ ในส่วนของโซนคาเฟ่ก็จะเปิดให้บริการตั้งแต่ แปดโมงเช้าจนถึง หกโมงเย็น ส่วนโซนร้านอาหารก็จะเปิดตั้งแต่ สิบโมงจนถึง ห้าทุ่มค่ะ ตรงนี้ก็จะเป็นจุดไฮไลท์อีกหนึ่งจุด รังนกกลางสระน้ำ อยากจะบอกว่าตรงจุดนี้ให้ feel บรรยากาศเหมือนกับบินไปนั่งทานอาหารที่มาลดีฟเลยล่ะค่ะ บรรยากาศตอนกลางวันยังสวยขนาดนี้ ถ้าเป็นตอนกลางคืนไม่ต้องพูดถึง สิบเต็มสิบไม่หัก ในระหว่างที่รออาหารมาเสิร์ฟก็ยังมีกิจกรรมเอาใจเด็กๆด้วยนะคะ คือเราสามารถให้อาหารปลาคาร์ฟตรงซุ้มนั่งริมน้ำได้ด้วยค่ะ แต่ก็ต้องระวังเด็กๆกันด้วยนะคะ เพราะว่าสระน้ำที่นี่ลึกถึงสองเมตรเลยล่ะค่ะ
Oh no!
หากใครที่กำลังมองหาร้านอาหารที่ล้อมรอบไปด้วยธรรมชาติ กับบรรยากาศริมน้ำสไตล์คลาสสิก ที่ให้ feel เหมือนอยู่ที่มาลดีฟ ร้านสองตอขอแซบก็เป็นอีกหนึ่งร้านที่ทิปอยากจะแนะนำ รับรองว่ามาที่นี่ไม่ผิดหวังแน่นอนค่ะ และในวันนี้ทิปก็ต้องขอตัวไปทานอาหารเที่ยงก่อนนะคะ ก่อนจากกันไปหากใครที่ชื่นชอบ ก็ฝากกดไลค์ กด Subscribe และอย่าลืมกดกระดิ่งแจ้งเตือนเอาไว้ เพื่อที่จะได้ไม่พลาดชมกับคลิปอัปเดตใหม่ๆ จากช่องของเราด้วยนะคะ แล้วกลับมาเจอกันใหม่ในคลิปหน้า สำหรับวันนี้ต้องลาไปแล้ว สวัสดีค่ะ